สวัสดีครับ สงครามยูเครน สองร้อยเก้าสิบห้า วัน ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจก็มีมากมาย เรื่องแรกนะครับ รัสเซียบอกว่าจะไม่หยุดยิงในช่วงวันคริสต์มาสนี้อย่างเด็ดขาด หลังจากที่ยูเครนเรียกร้องให้รัสเซียนะครับ เริ่มถอนทหารกลับไปได้แล้วในช่วงวันคริสต์มาสนี้ ก็เพื่อยุติสงคราม จริงๆเรื่องนี้ยูเครนก็พูดไปงั้นๆ เพราะรู้อยู่แล้วว่ารัสเซียยังไงก็ไม่ยอมแน่ในช่วงนี้ ส่วนรัสเซียก็ยังยิงขีปนาวุธปืนใหญ่จรวดโจมตียูเครนนี้ไปเรื่อย ล่าสุดก็ยิงจรวดหลายลำกล้องใส่เมืองเคอร์ซอน ในส่วนที่ยูเครนนี้ยึดได้นะครับ เรียกว่ารัสเซียพยายามโจมตีเพื่อไม่ให้ขาดตอน จริงๆแล้วพื้นที่ที่รัสเซียโจมตีเนี่ยเป็นแหล่งชุมชน รัสเซียหวังให้ประชาชนนี้ได้รับความเดือดร้อน มากกว่าจะกำหนดเป้าหมายทางการทหารนะครับ เรื่องนี้แอดมินเคยวิเคราะห์ไว้ว่า จริงๆรัสเซียก็ไม่ได้กำหนดเป้าหมายหรอกครับ ยิงออกไปใส่เมืองนี้ไว้ก่อน แล้วแต่ว่ามันจะไปตกตรงไหน เพราะอาวุธของรัสเซียไม่ได้มีความแม่นยำขนาดนั้น และเมื่อรัสเซียทำแบบนี้ มันก็เหมือนออกอาวุธนี่สเปะสปะไม่มีทรง แอดมินแอบคิดว่าทหารรัสเซียนี่ตั้งใจยิงยิงให้อาวุธมันหมดหมด มันจะได้จบจบ เพราะว่าขัดคำสั่งไม่ได้หรือเปล่านะครับ เราจะเห็นว่ารัสเซียโจมตีเป้าหมายนี้ซ้ำๆ บ้านเรือนนี้พังราบ ทั้งที่เป้าหมายเหล่านี้ไม่ได้ส่งผลต่อการต่อสู้ อันนี้มันก็น่าคิดนะครับ เพราะว่าทหารชั้นผู้น้อยไม่มีใครพร้อมที่จะตายนี่อยู่แล้ว ขนาดส่งทหารมาบุกยูเครน ปูตินต้องหลอกว่ามาซ้อมรบ มันก็เป็นไปได้ว่าทหารเหล่านี้เตะถ่วงเกียร์ว่างไม่รุกไปข้างหน้า เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูง ก็เลยใช้อาวุธโจมตีที่เดิมอยู่นั่นแหละครับ ก็เพื่อประวิงเวลาดีกว่ารุกไปข้างหน้าแล้วอัตราเสี่ยงสูง มันไม่คุ้มอยู่แล้วละครับ ตอนนี้ก็พยายามหาวิธีเอาตัวรอดเท่านั้นเอง และก็มีข่าวว่ากระสุนปืนใหญ่ของรัสเซียนี้เริ่มขาดแคลนแล้ว อีกไม่นานเราอาจจะได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นนะครับ เรื่องต่อมานะครับ รัสเซียบอกว่าพร้อมทำลายแพทริออตหากว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งให้กับยูเครนเหมือนเดิมแน่ละครับ คราวก่อนก็บอกว่าพร้อมทำลายไฮมาสแต่ก็ทำไม่ได้ ก่อนหน้าโน้นนะครับก็บอกว่ารัสเซียเนี่ยพร้อมทำลายอาวุธของตะวันตกที่ส่งให้กับยูเครนและรัสเซียก็โฆษณาว่าได้ทำลายอาวุธของตะวันตกนี่หมดแล้ว ความจริงปรากฏว่ายูเครนก็ยังมีอาวุธของตะวันตกใช้มาถึง เก้า เดือน สิบ เดือน การประกาศพร้อมทำลายแพทริออตในครั้งนี้ก็คงเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับ พูดไว้ก่อนทำได้ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวกองเชียร์ก็ลืมไปเอง อารมณ์มันเหมือนกับการหาเสียงเนี่ยนะครับ ประกาศนโยบายไว้ก่อน ทำได้ไม่ได้ เดี๋ยวคนก็ลืมเอง รัสเซียก็เช่นกันนะครับ ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไร แต่ว่าแน่นอนละครับรัสเซียก็ยังพอมีอาวุธและทางยูเครนคาดว่ารัสเซียมีแผนโจมตียูเครนครั้งใหญ่ในช่วงต้นปีใหม่อาจจะเป็นดอนบาสเคอร์ซอนหรือว่ากรุงเคียฟซึ่งก็ต้องเตรียมตัวรับมือนะครับแม้ว่านักวิเคราะห์ตะวันตกกล่าวว่าความสามารถของรัสเซียลดน้อยลงอย่างรวดเร็วแล้วก็เซอร์โทนี่ราดากินนายทหารระดับสูงของอังกฤษกล่าวว่าสงครามมีแต่จะเลวร้ายลงสำหรับรัสเซียเพราะว่าต้องเจอกับการขาดแคลนอาวุธ แต่ว่ารัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนนี่เชื่อว่ารัสเซียกำลังวางแผนบุกครั้งใหม่และก็อาจเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งก็จะครบรอบหนึ่งปีที่รัสเซียในบุกยูเครนในตอนนั้นทหารรัสเซียที่ถูกเกณฑ์มาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น นายเนี่ยก็จะฝึกเสร็จแล้วนะครับรัสเซียคงจะทุ่มกำลังใส่แน่ๆและเป้าหมายที่คาดไว้คือกรุงเคียฟอย่างเร็วสุดเดือนมกราคมช้าสุดเดือนมีนาคมนั่นคือการคาดการณ์จากฝั่งยูเครนนะครับแน่นอนว่าทางยูเครนก็ได้รับการช่วยเหลือนี่มากขึ้นและทางรัสเซียอาวุธเหลือน้อยแล้วมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับไม่สามารถทำขบวนรถได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรแล้วจะเป็นอย่างไรเราต้องคอยติดตามต่อไปนะครับ